นายวิชานันท์ นิวาสจินดา รองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า เปิดเผยถึงดัชนีราคาผู้บริโภคของไทย เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่งแปด สูงขึ้น ห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดศูนย์หนึ่ง แต่เป็นอัตราที่ชะลอลงจากเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สูงถึง ห้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นอัตราต่ำสุดในรอบ เก้า เดือน ปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อขยายตัวยังคงเป็นราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานที่ส่งผลทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อเงินเฟ้อ และราคาสินค้าในกลุ่มอาหารที่ปรับตัวสูงขึ้นตามต้นทุนการผลิตที่อยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาทั้งค่าวัตถุดิบค่าขนส่งและค่าจ้างแรงงานประกอบกับอุปสงค์ในประเทศที่ปรับตัวขึ้นจากการท่องเที่ยวและนโยบายการกระตุ้นการใช้จ่ายของภาครัฐอย่างไรก็ตามเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มชะลอตัวซึ่งจะทำให้ความต้องการบริโภคโดยรวมและราคาน้ำมันเชื้อเพลิงชะลอตัวและเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นจะส่งผลให้ต้นทุนนำเข้าสินค้าของไทยลดลงโดยคาดว่าเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะไม่ถึง ห้า กรณีหากไม่มีปัจจัยใดๆมากระทบซึ่งตัวเลขจะลดลงอย่างต่อเนื่องและคาดว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะอยู่ระหว่าง สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นอัตราที่สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจของไทยขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคโดยรวมเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม จากระดับ ห้าสิบจุดสี่ ในเดือนก่อนหน้าอยู่ในช่วงความเชื่อมั่นต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองและอยู่ระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบสี่ เดือนเป็นการปรับเพิ่มขึ้นทั้งดัชนีความเชื่อของผู้บริโภคในปัจจุบันและในอนาคตโดยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคใน สาม เดือนข้างหน้าอยู่ในระดับที่มีความเชื่อมั่นคือสูงกว่าระดับ ห้าสิบ ติดต่อกันเป็นเดือนที่ สิบห้า สาเหตุจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวประกอบกับมาตรการการช่วยเหลือของรัฐขณะที่ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคและน้ำมันเชื้อเพลิงชะลอตัวลงจะเป็นปัจจัยสำคัญให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคปรับตัวดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป